เหมือนมีมีมืออะไรใหญ่ๆอ่ะมาดึงขึ้นมาให้ฟื้นจากความตายหรืออะไร ผมเลยเชื่อว่าเขาช่วยผมอะครับ มันเป็นมะเร็ง ผมช็อกใจแบบตกอยู่ที่ตะตุ่มเลยนะฮะขอให้ไม่เป็นขอให้ตรวจผิด คุณไม่ได้เป็นมะเร็งผมก็เชื่อนะฮะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ ที่ร้องเพลงไปอ่ะอยากให้ทุกคนรู้จัก
ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ
ตอนเด็กๆอะฮะก็คือมีเรื่องเรื่องเหมือนเรื่องมหัศจรรย์ก็หลายๆเรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่าเออมันผ่านมาได้ยังไง ตอนที่วัยรุ่นนะครับได้ไป อาร์ ซี เอ วันนั้นก็ไปถึงก็สนุกเลยโอ้โหแบบมันมากนั่งดื่มดื่มเสร็จปุ๊บเต้นจำภาพได้เท่านั้นนะฮะมาตื่นอีกทีตอนที่สะดุ้งขึ้นมาเสร็จแล้วก็เหมือนมีคนเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ห่มหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะที่จำความได้ได้ยินเสียงแว่วๆคือคุณลุงอะฮะทั้งสองท่านนะฮะคุณลุงที่อยู่ที่บ้านเดียวกันคือบ้านเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมฮะเขาบอกว่ารู้ไหมว่าวินอะจมอยู่ในน้ำเนี่ยวินจมน้ำแล้วตื่นมาได้ยังไง
จมน้ำที่บ้าน
ใช่ครับเป็นสระว่ายน้ำที่บ้านเขาก็เล่าว่าเมื่อสักครู่อะตอนที่เขานั่งกันอยู่เขานั่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นั่งมองกันว่าคือมองว่าผมมาตายไปแล้วเหมือนกับว่านั่งนั่งอย่างเงี้ยฮะลักษณะเขาเล่าเลยนะฮะว่าอยู่อย่างนี้เลยจมูกคือปิดเลยเหลือแค่ตาแล้วบางทีนี้ลอยมาอย่างนี้เป็นผมแบบโผล่มาเฉพาะข้างบนเขาก็นั่งคุยกันว่าจะทำยังไงอ่ะจะไปบอกคุณพ่อเขายังไงเพราะคุณพ่อผมก็คืออยู่ด้วยกันคนจีนที่เป็นลักษณะครอบครัวใหญ่อะฮะจะค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็อยู่กันหมดพร้อมหน้าพร้อมตาทีเนี้ยเขาบอกว่าจะไปบอกคุณพ่อไงเขายังปรึกษากันไม่กล้าบอกอยู่ดีผมก็ขึ้นมา แล้วเขาก็ตกใจใหญ่เลยผมก็ตกใจแล้วพอมานั่งฟังวันรุ่งขึ้นเนี่ยขนลุกแบบมันเหมือนมีอะไรแบบมาช่วยอะฮะมาดึงเขาบอกว่าจังหวะที่ขึ้นมาแรงมากเลยนะจากที่ลอยไปแล้วเหมือนฮึบเหมือนมีมีมืออะไรใหญ่ๆอะมาดึงขึ้นมาให้ฟื้นจากความตายหรืออะไรอันนี้เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างมหัศจรรย์นะครับ
คืออะไรคะ
ผมว่านะฮะที่เนี่ยที่บริษัทนะครับคือบริษัทกับบ้านนี่เป็นพื้นที่เดียวกันนะฮะก็มีเรื่องตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมเด็กๆอะฮะเท่าที่จำความได้ทุกคนที่เป็นพนักงานที่อยู่หรือญาติๆก็จะบอกว่าที่เนี่ยทางเจ้าที่หรือเจ้าที่ที่คุ้มครองที่เนี่ยศาลพระภูมิอะฮะคอยดูแลจริงๆศักดิ์สิทธิ์มากๆผมเลยเชื่อว่าเขาช่วยผมอะครับเหมือนเป็นช่วยให้แบบขึ้นมาจากความตาย
คุณวินจะคอยไหว้ท่านเจ้าที่อยู่ตลอดเวลา
ก็มีไหว้ตลอดนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบบางทีมีปัญหามีอะไรล้างเลยครับ <laughs> ไม่ใช่แค่ไหว้คือไปล้างศาลพระภูมิด้วยเองเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะมีช่วงหนึ่งล้างติดต่อกันเป็นอาทิตย์เลยฮะคือขอไว้อย่างเงี้ยครับก็มาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนอายุ สามสิบ แล้วรู้สึกว่าทำไมเวลาเราดื่มน้ำอะมันเหมือนมันมีก้อนอะไรจากคอก็ไม่ใช่จมูกก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนมันมีก้อนอะไรแปลกๆณวันนั้นก็คือไปหาโรงพยาบาลด้วยความที่ว่าเป็นคนขี้กังวลไม่เอาอ่ะอยากรู้เลยบอกว่าช่วยคลิปออกมาไปตรวจเลยได้ไหมฮะคุณหมอก็มองหน้าแล้วก็ดูกระดาษผลมันไม่ค่อยดีมันเป็นมะเร็งวิผมช็อกใจแบบตกอยู่ที่ตะตุ่มเลยนะฮะเข้าใจเลยว่าคนที่โดนพูดอย่างนั้นนะฮะเหมือนคงแบบเหมือนมีฟ้าผ่าหรือแบบจะปฏิเสธก่อนเลยว่าไม่ใช่อันนั้นเป็นจังหวะโมเมนต์แรกในชีวิตเลยเหมือนพิพากษาฮะเป็นมะเร็งหมอก็บอกว่าเขาก็แนะนำดีนะฮะคุณหมอท่านก็บอกมีเพื่อนอยู่ที่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลแห่งใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งเครื่องเขาเป็นเครื่องใหม่เลยเขาก็คงเป็นห่วงด้วยว่าอายุยังน้อยอยากให้รักษาดีดีแบบด้วยเครื่องที่แบบค่อนข้างใหม่ผมก็โอเคไปพอไปถึงโรงพยาบาลนั้นปุ๊บคุยกับคุณหมอรักษาโดยตรงคุณหมอก็บอกว่าให้มาทำคีโมวันนี้ประเมินราคาเสร็จทำคีโมฉายแสงระหว่างนั้นผมก็คือจิตตกไปแล้วผมก็ใจไม่ดีตอนนั้นนะคือแบบเครียดมากทีนี้อะไรล่ะที่จะช่วยได้ก็ไหว้พระครับน้องสาวอะเรื่องพวกนี้นี่คือเขาค่อนข้างเชื่อมากด้วยเจตนาดีอะครับเขาก็พาเราไปทุกที่เลยไปบนเอาไว้พาไปไหว้ทั้งวัดใกล้บ้านทั้งหลวงพ่อโตแนะนำให้สวดชินบัญชรขอให้แบบว่าแค่ระยะแรกๆแล้วก็ขอว่าแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ขอให้ไม่เป็นขอให้ตรวจผิดวันที่โรงพยาบาลใหม่เอาชิ้นตรวจไปอีกรอบนึงคุณพยาบาลเดินมาเสร็จผมก็นั่งไม่ติดแล้วอะผลเป็นยังไงบ้างครับพยาบาลก็กางมาดูคำพูดที่เหมือนเหมือนนางฟ้าพูดเหมือนเสียงสวรรค์นะฮะคุณไม่ได้เป็นมะเร็งแอบบอกผลก่อนหมออีกบอกมันไม่ใช่นะมันเป็นเมตาเปเซียก็คือก่อนที่จะเป็นแต่หมายถึงว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเป็นนะฮะเหมือนมีเชื้อแต่ยังไม่ใช่เลยผมก็ตกใจตกใจจนถึงว่าเข้าไปหาหมอหมอก็ดูเสร็จไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ได้เป็นผมก็ช็อกจนผมต้องไปตื้อคุณหมอฮะว่าขอตรวจอีกสักทีได้ไหมจนคุณหมอคลิปมาตรวจทั้งก้อนเลยเอาก้อนนั้นออกมาเลยฮะทั้งแผ่ดูสรุปไม่ใช่อะครับผมก็เชื่อนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับ
ตระเวนไหว้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว
ใช่ครับ สวดทุกวันสวดทุกวันฮะแบบแบบชินบัญชรนี้สวดพาหุงจนขึ้นได้หมดเลยสวดได้หมดเลย ฝันตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ก่อนไม่เป็นตั้งแต่วัยรุ่น
ยุค เก้าสิบ ทุกท่านก็น่าจะทราบว่าด้วยหน้าตาเราแต่ตอนนั้นคือต้องเป็นลูกครึ่งต้องหน้าตาดีต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะแต่นี่คือก็คนจีนเลยตาตีเลยก็เลยคิดว่าเราไม่ได้หรอกแล้วด้วยตัวเราเองเราก็ไม่ได้คิดแบบว่าเหมือนกับไม่น่าเป็นไปได้ในยุคนั้นนะครับ
แต่ก็ฝัง
ฝังใจ
พลาดมาพบกันก็คงไม่เจอ
ครูที่สอนเขาก็บอกดูแบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมุ่งมั่นมากเอาจริงมากเขาก็บอกว่าน่าจะทำเป็นอัดได้เลยนะเสียงแบบนี้คืออัดลงคลิปในช่อง YouTube ทำเป็น cover ก็เลยได้ทดลองทำจริงๆทำดนตรีใหม่ลงช่อง YouTube มาปีสองปีอะครับ
เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว
ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มจะสายมูแล้วเริ่มจะเอาที่สิ่งที่เราเคยเชื่อในเรื่องที่เราให้เรารอดมามาช่วยเราในเรื่องนี้แล้ว คือสมเด็จโตผมผมสวดมนต์ผมอะไรมาตลอดเราเชื่อในพุทธคุณของสมเด็จโตอยากจะมีพระสมเด็จโตสักองค์หนึ่งเก็บเอาไว้ก็เลยถามว่าพระที่ของสมเด็จโตท่านสร้างเองกับกับในยุคที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อะฮะมีพระอะไรที่แบบจับต้องได้ในราคาที่เริ่มต้นอันเนี้ยผมก็เลยได้มาแล้วผมขอด้วยผมก็คือเอาสมเด็จพระแท้ๆของสมเด็จโตเนี่ยฮะมั่นใจว่าแท้แน่ๆองค์นี้แบบเหมือนขอเลยขอ
ขอให้เป็นศิลปิน
ใช่ครับ ไปเที่ยวที่สิงคโปร์ฮะเป็นทริปที่ไปสิงคโปร์แล้วได้ไปวัดเขี้ยวแก้วอะครับขอเลยฮะขอแบบไม่น่าเป็นไปได้แล้วกึ่งๆอยากรู้ด้วยว่าจะเป็นไปได้หรอบอกว่าที่ร้องเพลงไปอะอยากให้ทุกๆคนได้ฟังอยากให้ทุกคนรู้จักอยากให้แบบเหมือนได้ทำเพลงจริงๆหลังจากผมไม่มั่นใจว่าช่วงบ่ายวันนั้นหรือว่าวันรุ่งขึ้นมีโทรศัพท์ดังขึ้นมาฮัลโหลพอดีจะติดต่องานเราก็เอ๊ะงานเรื่องอะไรสรุปนะครับเหมือนชวนไปทำเพลงที่อยู่ในอัลบั้มรวมคือไม่ได้หมายความว่าทำทั้งอัลบั้มนะฮะแต่เป็นเพลงที่เขาเอาเป็นคนที่ชื่นชอบเพลง เก้าสิบ นะฮะเหมือนมีเพลง เก้าสิบ หลายๆเพลงรวมแล้วเขาอยากหานักร้องใหม่มาช่วยร้องเพลงเพิ่มเข้าไปด้วยสามเพลงทีนี้เขาก็โทรหาผมผมก็ตกใจจากที่เราเพิ่งไปไหว้มาสดๆร้อนๆใจเลยแบบเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยจนกลับมาเมืองไทยก็นัดเจอให้ของจริงนะค่อยๆเข้าไปสัมผัสจนค่อยๆเข้าไปคุยพูดคุยมาเรื่อยๆมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสาม มีผู้ใหญ่บางคนเขาก็เห็นความตั้งใจเราก็เลยแนะนำว่าลองมาทำไหมลองทำใหม่เลยโดยให้เนี่ยฮะพี่แม็กซ์สลันแบบแต่งเพลงขึ้นมาใหม่เป็นเพลงซิงเกิลแรกของตัวเองจนทุกวันนี้ก็ได้อัดเรียบร้อยแล้วอะครับ
เป็นเพียงภาระทางใจ ทวงเธอไว้ก็เท่านั้น มันก็แค่ความผูกพันที่รั้งเธอไม่ให้ไป
ลงลงเผยแพร่หรือยัง
เออต้องรอถ่าย เอ็ม วี อะฮะใจ
เขาคงจะต้องไปแก้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีบอกว่าถ้าเพลงออกไปนะฮะถ้าถึงร้อยล้านวิวจะกลับไปไหว้นะครับ
อ๋อ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ